สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะ มาทำการพ่วงแบตเตอรี่นะครับเพราะว่า แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับผมก็จะทำการสตาร์ทดูนะครับ นี่นะครับก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าแบตเขา ต่ำกว่า12โวลต์นะครับ แต่วิธีการพ่วงนะครับผมก็จะไม่เอาพ่วงกับ รถยนต์ ไม่พ่วงกับรถยนต์นะครับก็จะเอาพ่วงกับนี่ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ เวฟ110นะครับดูกันนะครับว่าเราจะพ่วงติดหรือไม่ติดนะครับแต่ว่าวิธีนี้ ถ้าเป็น จะพ่วงรถเก๋งนะครับสามารถพ่วงติดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถกระบะแบบนี้นะครับ แบต12โวลต์เท่ากันนะครับแต่ว่าแอมป์นะครับเขาจะมากกว่าของรถเก๋งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ทำการ ต่อสายพ่วงกันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะทำการพ่วงเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ จ้ำนะครับ สายนะครับ แล้วก็มาทำการทดลองสตาร์ทดูเลยนะครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทเราก็จะต้องติดเครื่องมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็เบิ้ลเครื่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำการสตาร์ท รถยนต์เรานะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับ เราก็จะทำการทดลองสตาร์ทรถยนต์ดูนะครับว่าเราเอา แบตรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มาพ่วงกับแบตรถยนต์นะครับเป็นรถกระบะนะครับ เรามาดูครับว่า จะติดหรือเปล่านะครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์ทำให้ไหม
ครับเราก็ ทำการสตาร์ทนะครับเราก็ก่อนที่เราจะสตาร์ท รถกระบะเราก็จะ เบิ้ลเครื่องของมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับ เรามาทดลองกันดูเลยนะครับ นี่ครับก็ติดเรียบร้อยนะครับ วิธีนี้นะครับวิธีการนี้ครับสามารถพ่วง รถกระบะติดได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำครับให้ทำบ่อยนะครับเพราะว่า แบตของ รถ มอเตอร์ไซค์เราจะเสื่อมหรือจะพังครับถ้าเราทำบ่อยนะครับ อีกอย่างนะครับเวลาเรา ก่อนที่จะทำการสตาร์ทรถกระบะนะครับเราก็ติดเครื่องรถ มอเตอร์ไซค์ไว้สักประมาณ 10-20 นาทีนะครับเพื่อให้ไฟได้วิ่งผ่านมาเข้าแบตรถยนต์เรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ